สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผมนายธนกฤต ยอดทองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนบีบีกันอัดแก๊สรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง กระบอกสีดำครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้สั่งไปแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังเดินทางมา เดี๋ยวผมต้องออกไปรับแล้วเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ ไปกันเลย จากการที่เราได้แกะกล่องกันแล้วนะครับ เราจะพบว่ามันจะมีถุงกระสุนพร้อมกระสุน กระป๋องอัดแก๊ส และก็ปืนพร้อมปืนอยู่ในกล่องนะครับ เราจะพูดถึงกระสุนกันก่อน กระสุนนะครับ เป็นกระสุนพลาสติกสีขาวนะครับ ธรรมดานะฮะ โอเคครับ มาพูดถึงกระป๋องอัดแก๊ส กระป๋องอัดแก๊สเป็นกระป๋องอัดแก๊สมาตรฐานนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีความรุนแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบความแรงของปืนนะครับ ก็แนะนำมาเป็นกระป๋องอัดแก๊สตามภาพเลยครับ ราคาของปืน ราคาของกระป๋องแก๊สตามภาพนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนั่นเองครับ มาถึงพูดถึงตัวปืนกันครับ ผมซื้อปืนนี้ในราคา พันหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดจาก Lazada มันคือว่า สองพัน แต่มีส่วนลดนะครับผม อ่ะ มาทำการดูปืนข้างในกล่องกันครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงครับ ครับ ในกล่องนะครับ จะพบ หนึ่งตัวช่วยโหลดลูกนะครับ อ่า ตัวช่วยทำความสะอาดนะครับแมกกาซีนนะฮะ แล้วก็ปืนนะครับ ปืนเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักที่ดีเลยครับ หนักไม่มากคุณภาพดี ถ้าเกิดเราใส่แมกกาซีนเข้าไป อ่า น้ำหนักก็ยิ่งดีเลยครับ พอเป็นมาตรฐานได้ครับ ทีนี้ เราให้ตัวช่วยทำความสะอาดทำยังไงใช่ไหมครับ ตัวช่วยทำความสะอาดก็คือเราจะทำด้านในและด้านนอกครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะแกะปืนออกมาเพื่อทำความสะอาดก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะยิงนะครับ โดยการ อ่า ชักปืนนะครับ อ่า ประมาณครึ่งหนึ่งพอครับ อ่า โอเค แล้วก็มันมีตัวกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้กดเข้าไปครับ ดึงอันนี้ออก ดึงตัวล็อกออกครับผม โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ลากออกมาเลย ทีนี้ก็ อันนี้นะครับ สามารถเขี่ยกระสุนที่ติดค้างอยู่ในปืนในกระบอกนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ เขี่ยเขี่ยเขี่ยถ้าเกิดมีก็แล้วแต่เลยครับ เขี่ยเขี่ยไอ้อยากแยกอะไรก็เขี่ยออกไปนะครับ แล้วก็เช็ด อ่าโอเค เราต้องการเช็ด เช็ดไว้แบบใครที่ชอบปืนรักปืนนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดบ่อยๆแล้วกันนะครับ แนะนำครับ ถ้าเกิดใครมีซิลิโคนครับ ฉีดนะครับ เพื่อความหล่อลื่นของปืนครับ จะได้ไม่ต้องติดขัดนะครับ นี่เหมือนกันครับ ถ้าเกิดมีใครมีซิลิโคนก็ฉีดได้เลยครับ โอเค แล้ววิธีใส่กลับก็ใส่แค่ครับเหมือนเดิมเลยครับ วิธีใส่นะครับ ก็ ลากไปให้สุดนะครับ อ่า นะครับ สุดแล้วมันจะดังแป๊กเลยครับ ก็ใส่ตัวล็อกตามเดิมเลยครับ ไม่ยากครับ ผมเป็นคนที่ชอบสะสมปืนมันไม่ยากเลยฮะ เรียนรู้ครับ อ่าดังแก๊กเรียบร้อย ทีนี้ความแตกต่างครับ ถ้าเกิดมันไม่มีแมกกาซีนครับ ชักปืนเข้าไปมันก็จะ reload กลับมาเดิมครับแต่ถ้าเกิดใส่แมกกาซีนแล้วชักสไลด์มันจะค้างครับผม เพราะว่าในในแมกกาซีนไม่มีลูกครับมันจะบ่งบอกว่าปืนไม่มีลูกครับผมที่นี่เราเดี๋ยวค่อยสาธิตตอนยิงให้ดูครับ โอเค ทีนี้เราพูดถึงปืนครับการยิงนะครับ ชัก ถ้าเรายิงแบบนี้ครับ มันจะไม่ออกนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันมีตัว ล็อกอยู่ครับผมเวลาจะยิงเราต้องกดตัวล็อกก่อนแล้วก็ยิงครับมันก็มัน มันก็เหมือนว่านะครับการเราชักปืนอ่าแล้วเวลาเรายิงเราต้องถือแบบนี้ครับแล้วก็ยิงเพื่อ กดตัวล็อกพร้อมๆกัน อ่า ครับเรามาพูดถึงแมกกาซีนครับแมกกาซีนนะครับเป็น body เหล็กอย่างดีนะครับแต่ตรงปลายตรงนี้ครับเป็นปลายกระสุนออกนะครับเป็นพลาสติกครับเวลาใส่กระสุนนะครับเราควรใช้ ที่ช่วยโหลดกระสุนครับลากไอ้ตัวนี้ลงมานะฮะ ลากตัวดันกระสุนครับ แล้วใส่กระสุนตรงนี้นะครับแนะนำให้ใส่ตรงกลางฮะเพราะอะไรนะครับเพื่อว่าป้องกันการเสียหายของปากกระสุนครับถ้าเสียหายแล้วมันแพงมากเลยนะครับ แล้วก็พอใส่กระสุนเสร็จแล้วค่อยๆปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นอ่านะครับผมจะปล่อยแรงเข้าไป วิธีอัดแก๊สจะอัดแก๊สใต้ตูดนะครับและเมื่อเราไม่ใช้งานแล้วนะครับให้แนะนำให้ปล่อยแก๊สนะครับกดตรงนี้ครับมันมีที่รูกดปล่อยแก๊สและแก๊สจะออกมาจากพุ่งออกมาฝั่งนี้ครับ อืม จากที่ผมสาธิตปืนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กระสุนแล้วพร้อมไปยิงพร้อมๆกันนะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะครับใส่กระสุนเราควรใส่ตรงกลางนะครับโดยใช้ที่ช่วยโหลดกระสุนลากลงมานะครับ แนะนำนะครับระวังดีๆนะครับของมันแพง ใส่กระสุนตรงนี้นะครับ อ่าเป็นกระสุนพลาสติกนะครับแนะนำนะครับอย่าใส่กระสุนแก้วหรือว่ากระสุนเหล็กนะครับเดี๋ยวทำให้แมกกาซีนเสียหายได้ครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆปล่อย ผมปล่อยแรงเข้าไปนะครับไม่เป็นไรนะฮะ แล้ววิธีอัดแก๊สนะครับ เราควรอัดแก๊สโดยตั้ง ตั้งตรงนะครับไม่ควรอัดเอียงๆครับตั้งให้ตรงนะครับกับแมกกาซีนครับ กดเข้าไปหนึ่งสองสาม แล้วก็ปล่อยครับหนึ่งสองสามอ่าปล่อย หนึ่งสองสามอ่าปล่อยนะครับหนึ่งนับหนึ่งถึงสามครับแล้วก็ปล่อยเราจะสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ อ่า ทีนี้ เราใส่แมกกาซีน ชัก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนครับ ครับเสียงมันดังครับดังมากเสียงฝนครับไม่ใช่ครับเสียงปืนครับ ครับดังจริงๆครับผมผมยอมรับ แล้วก็แรงด้วยครับแนะนำครับอย่าให้ถึงมือเด็กเด็ดขาดครับ แล้วก็อย่ายิงใส่กันครับเดี๋ยวให้เกิดเข้าโรงพยาบาลได้ครับผมจะยิงให้หมดแม็กเลยครับ อ่าพอหมดแม็กกระสุนแล้วครับสไลด์มันจะค้างแบบนี้เลยครับเป็นมาตรฐานของมันครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปยิงเป้ากันดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นการลองเป้านะครับ หมดแม็กแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเป้ากันครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีความผิดพลาดประการใดผมนายธนกฤต ยอดทองขอกราบมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ